การค้าภายในตั้งจุดขายไข่ธงฟ้าราคาถูก ช่วยลดค่าครองชีพประชาชน ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษากัมพูชาเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน เริ่มแล้วฟุตบอล 7 คน New Generation Cup ครั้งที่ 1 วันแรกประเดิมรุ่นประชาชน 6 คู่ และรายงานพิเศษวันที่ 31 พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
การค้าภายในจังหวัดตราดตั้งจุดจำหน่ายไข่ไก่ธงฟ้าราคาประหยัด ช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน บริเวณหน้าอาคารสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราด สำนักงานการค้าภายในจังหวัดตราด จัดโครงการไข่ไก่ธงฟ้าราคาประหยัด โดยนำไข่ไก่ราคาประหยัด 9,000 ฟองมาจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดตราด ซึ่งปรากฏว่าได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก ที่ทยอยเข้าคิวรอซื้อไข่ไก่ธงฟ้า ซึ่งนายชินวัฒน์มรินทร์การค้าภายในจังหวัดตราดกล่าวว่า จากสถานการณ์ราคาไข่ไก่ค้าหน้าฟาร์มปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากปริมาณไข่ไก่ที่ออกจำหน่ายในท้องตลาดมีจำนวนลดลง ส่งผลกระทบให้ราคาขายปลีกหน้าตลาดปรับตัวสูงขึ้น ทางสำนักงานการค้าภายในจังหวัดตราด จึงได้ตั้งจุดจำหน่ายไข่ไก่ธงฟ้าให้กับประชาชน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้บริโภค ในภาวะราคาไข่ไก่ในท้องตลาดสูงสำหรับการตั้งจุดจำหน่ายไข่ไก่ธงฟ้าครั้งนี้ ได้นำไข่ไก่เบอร์ 3 จากหน้าฟาร์มมาจำหน่ายแก่ประชาชนในราคาแผงละ 90 บาท หรือฟองละ 3 บาท ทั้งนี้ทางสำนักงานการค้าภายในจังหวัดตราด จะได้ดำเนินการประเมินสถานการณ์ราคาไข่ไก่ในท้องตลาด หากพบว่ายังมีภาวะราคาตรึงตัว และประชาชนมีความต้องการให้จัดโครงการไข่ธงฟ้า ทางสำนักงานการค้าภายในตราด ก็จะดำเนินการจัดโครงการต่อไปอีก เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน กระทรวงการต่างประเทศจัดอบรมภาษาอังกฤษและพิธีการทูตพร้อมบรรยายเรื่องคดีปราสาทพระวิหารให้ส่วนราชการในจังหวัดตราดตามโครงการบัวแก้วสัญจร นายพิเชษฐ์หวังเทพอนุเคราะห์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศได้ร่วมกันจัดกิจกรรมอบรมภาษาอังกฤษและพิธีทางการทูตให้กับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับประชาคมอาเซียนโดยมีนายณรงค์ ธีรจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวต้อนรับคณะกระทรวงการต่างประเทศที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดตราด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการตามโครงการบัวแก้วสัญจรของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นการเปิดเวทีชี้แจงให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศและในหัวข้อที่อยู่ในความสนใจของทุกภาคส่วนรวมไปถึงเป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดที่เชื่อมโยงกับการด้านต่างประเทศทางด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวแรงงานการกงสุลโดยเฉพาะเป็นการพัฒนาศักยภาพทางด้านภาษาอังกฤษและพิธีการทูตและเพื่อเป็นการรองรับประชาคมอาเซียนในปีพ.ศ. 2558 ให้กับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดตราดอีกด้วย อย่างไรก็ตามการจัดเวทีบัวแก้วสัญจรในครั้งนี้ยังได้มีการจัดบรรยายพิเศษเรื่องคดีปราสาทพระวิหารให้กับส่วนราชการได้เข้าร่วมฟังเพื่อให้เข้าใจและสามารถขยายผลเพื่อสร้างความเข้าใจสู่ประชาชนได้อีกด้วย เริ่มแล้วการแข่งขันฟุตบอล 7 คน New Generation Cup ครั้งที่ 1 ที่สนามสีขาวสนามหญ้าเทียมองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดการแข่งขันฟุตบอล New Generation Cup ครั้งที่ 1 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อเวลา 17 นาฬิกาโดยคู่เปิดสนามเป็นการแข่งขันระหว่างคุ้มทักษิณพบคลองเพชรในรุ่นประชาชนทั่วไปโดยมีประชาชนและเยาวชนร่วมชมการแข่งขันจำนวนมาก ซึ่งเมื่อวันนี้การแข่งขันมีทั้งหมด 6 คู่ซึ่งเป็นรุ่นประชาชนทั่วไปทั้งหมด 6 คู่แบ่งออกเป็นรอบการแข่งขันไปจนถึงวันที่ 23 มิถุนายนนี้จากทั้งหมด 5 รุ่น 84 ทีมและระหว่างวันที่ 24 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมนี้จะเป็นรอบตัดเชือกและรอบชิงชนะเลิศของทั้ง 5 รุ่นจึงขอเชิญชวนประชาชนเยาวชนที่สนใจเดินทางเข้าชมเกมการแข่งขันได้ทุกวันจนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
อ้าวแต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่นเถอะ
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการแล้วแมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมร้านค้าปลีกสำนักงานครบครันด้วยสินค้าอาหารสดอาหารแห้งเครื่องปรุงเครื่องเทศอาหารแช่แข็งผักผลไม้เบเกอรี่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวและอื่นๆอีกมากมายกว่าหมื่นรายการแมคโครสาขาตราดบนถนนสายตราดคลองใหญ่สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร 039-513-900 แมคโครสินค้าครบบริการดีราคาถูก
รายงานพิเศษวันที่ 31 พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลก จุดเริ่มต้นของการจัดงานวันงดสูบบุหรี่โลกในวันที่ 31 พฤษภาคม ค.ศ. 2198 เริ่มต้นจากองค์การอนามัยโลก เนื่องจากเล็งเห็นอันตรายของบุหรี่ต่อสุขภาพ และผู้สูบบุหรี่และผู้ไม่สูบบุหรี่แต่ได้รับควันบุหรี่ ซึ่งการจัดงานวันงดสูบบุหรี่โลก เป็นการกระตุ้นให้ผู้สูบบุหรี่เลิกสูบ และให้รัฐบาลชุมชน และประชากรโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรม การสูบบุหรี่หรือการได้รับควันบุหรี่นั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด ถุงลมโป่งพอง และโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีผลทำให้เกิดโอกาสเป็นโรคบางโรคมากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับควันบุหรี่ เช่น โรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง และโรคอื่นๆอีกหลายโรค บุหรี่ยังทำให้เสียทรัพย์โดยไม่จำเป็นอีกด้วย องค์กรการค้าอนามัยโลกระบุชัดเจนว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของการป่วยและเสียชีวิตก่อนวัยอันควรที่สามารถป้องกันได้ และกำหนดให้วันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก และได้กำหนดประเด็นการรณรงค์เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน และให้บุคลากรสาธารณะมีส่วนร่วมในการรณรงค์ควบคุมการบริโภคยาสูบ ทั้งนี้โทษของการสูบบุหรี่นั้นก่อให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคมะเร็งในอวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่น มะเร็งที่ปาก ลิ้น กล่องเสียง แต่ที่เป็นมากที่สุดคือมะเร็งปอด โรคทางเดินหายใจ ผู้สูบบุหรี่จัดจะมีอาการไอเรื้อรัง บางครั้งไอถี่มากจนไม่สามารถหลับนอนได้ แต่เมื่อหยุดสูบอาการจะบรรเทาและหายไปในที่สุด นอกจากนี้ทาในควันบุหรี่จะสะสมอยู่ในปอดวันละเล็กละน้อย จนที่สุดถุงลมป่องพองไม่สามารถหดกลับได้ และมีผลทำให้ปอดไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้มากเท่าเดิม จึงทำให้หายใจขัด หอบ และหากเป็นเรื้อรังก็อาจทำให้ถึงแก่ความตายได้ง่ายเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วยังพบว่าบุหรี่ทำให้เป็นโรคอื่นๆได้อีกหลายอย่าง เช่น โรคกระเพาะ อาหารเป็นแผล โรคความดันเลือดสูง โรคตับแข็ง โรคปริ้น โรคโพรงกระดูกอักเสบเป็นต้น และยังส่งผลต่อบุคลิกภาพของผู้เสพยาเสพติดอีกด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกปีนี้คือ ไม่ใช้ ไม่รับ ไม่สนับสนุนโฆษณายาสูบทำลายชีวิต
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคน
ชัยชนะนัดที่ 1 ของตราด FC ส่งผลให้ตราด FC ก้าวขึ้นมาอยู่ในที่อันดับที่ 9 มี 17 แต้ม เหลืออีก 4 นัด หานรงค์คาดได้เพิ่มอีก 6 แต้ม รวม 23 นัด และเมื่อจบเลกที่ 1 จะได้อยู่อันดับเลขตัวเดียว หลังจากการจบการแข่งขันระหว่างตราด FC กับกัฟสระบุรี FC ที่ตราด FC เปิดบ้านชนะ 2-1 ซึ่งเป็นชัยชนะนัดที่ 4 ของตราด FC และมีผลเสมออีก 5 นัด ทำให้มี 17 แต้มจากการแข่งขัน 13 นัด ซึ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 9 ของดิวิชั่น 1 แล้ว ซึ่งตราด FC นั้นยังเหลือโปรแกรมแข่งขันอีก 4 โปรแกรมก็จะจบเลกที่ 1 โดยในสัปดาห์นี้จะบุกไปเยือนระยองยูไนเต็ดและเปิดบ้านรับการมาเยือนของ BBCU นายหานรงค์ชุนหคุณากรรักษาการโค้ชตราด FC กล่าวว่า ผลงานของตราด FC นับว่าดีขึ้นเรื่อยๆในท้ายของเลกที่ 1 ซึ่งเหลือการแข่งขันอีก 4 นัด และเป็นการแข่งขันในบ้าน 2 นัด นอกบ้าน 2 นัด ซึ่งวันนี้ตราด FC มีอยู่ 17 แต้ม ซึ่ง 4 นัดที่เหลือตั้งเป้าว่าจะเก็บได้อีกสัก 6 แต้ม ซึ่งก็จะมีแต้มรวมคาดว่า 23 แต้ม และคาดว่าจะขึ้นมาอยู่ในอันดับเลขตัวเดียว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นอกจากนี้ในเลกที่ 2 นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนตัวนักเตะบ้าง แต่จะเป็นการผลักดันเด็กๆขึ้นมาให้มีบทบาทมากขึ้น ส่วนนักเตะอื่นที่อยู่สโมสรก็จะมั่นใจว่าตราด FC จะอยู่ในดิวิชั่น 1 ต่อไปอีก 1 ปี
เลขหนึ่งเนี่ย
เป้าหมายที่ผมวางที่ผมคิดเอาไว้ก็คือต้องได้ไม่ต่ำกว่า 23 คะแนนนะครับในเลขหนึ่งก็คือจะอยู่อันดับประมาณเลขตัวเดียวสักที่ 8 ที่ 9 อะไรก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อว่าในเลขที่ 2 เราจะได้มี การพัฒนาหรือปรับปรุงเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคิดดูแล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้ครับครับมั่นใจครับมั่นใจในศักยภาพของน้อง มั่นใจในศักยภาพของสโมสรครับมั่นใจในศักยภาพของแฟนคลับคนดูครับคิดว่าอยู่ได้แน่นอนครับ
นักเตะตราด FC ลงซ้อมต่อทันทีหลังจากเมื่อวานนี้เปิดบ้านชนะกัฟสระบุรี ส่วนอาการบาดเจ็บของธนาวุฒิอาการดีขึ้นตามลำดับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นายหานรงค์ชุนหคุณากร รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนตราด FC ได้นำนักเตะลงฝึกซ้อม โดยแบ่งนักเตะออกเป็น 2 กลุ่ม ซึ่งกลุ่มแรกเป็นนักเตะที่ลงทำการแข่งขันกับกัฟสระบุรี FC เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยให้การฝึกซ้อมเพียงเบาๆเท่านั้น ส่วนนักเตะที่ไม่ได้ลงแข่งขันนั้น จะให้ซ้อมตามโปรแกรมปกติเช่นเดิม และในวันพรุ่งนี้จะทำการซ้อมฝึกแท็กติก เพื่อบุกไปเยือนระยองยูไนเต็ดในวันที่ 2 มิถุนายนนี้ ขณะที่อาการบาดเจ็บของธนาวุฒิลลนา ล่าสุดอาการดีขึ้นตามลำดับ สามารถวิ่งและออกกำลังกายได้ตามปกติแล้ว แต่ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในจังหวะที่แปลบอลเท่านั้น ซึ่งตนเองคาดว่าอาการบาดเจ็บจะหายภายในเลก 2 และพร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมได้ในเร็วๆนี้ จังหวัดตราดปิดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง เผยทางจังหวัดตราดพร้อมดูแลด้านการส่งเสริม ด้านอาชีพหลังจากการบำบัดฟื้นฟูให้กับทุกราย นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานปิดค่ายบำบัดยาเสพติด จากค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพผู้ติดยาเสพติดจังหวัดตราด ประจำปี 2556 โรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองจังหวัดตราด รุ่นที่ 5 ปี 2556 โดยมีผู้ผ่านกระบวนการบำบัดในระบบโปรแกรม Fast Model ในระยะเวลา 15 วัน ที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดตราดที่ 1 รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่า ยาเสพติดนับเป็นสิ่งที่ทำลายคุณภาพชีวิตของทุกคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยว และก่อให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆ ที่บั่นทอนความมั่นคงของประเทศ ซึ่งทางจังหวัดได้ขอให้ผู้ที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้วทั้ง 54 คน มีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่หวนกลับไปยุ่งกับยาเสพติดอีก มีความสำนึกในบุญคุณของบิดามารดา เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้กับตนเองในการดำเนินชีวิต ทั้งนี้หวังว่าผู้ที่ผ่านกระบวนการบำบัดในครั้งนี้ จะสามารถเข้ามามีส่วนช่วยภาครัฐ ในการช่วยดูแลหมู่บ้านชุมชน และเป็นแกนนำหลักสำคัญในการป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนของตนเอง อย่างไรก็ตามจากการประเมิน ผู้ที่ผ่านการบำบัดจากค่ายวิวัฒน์พลเมืองรุ่นที่ผ่านมาพบว่า ผู้ผ่านการบำบัดสามารถกลับไปใช้ชีวิตทำมาหากิน เลี้ยงชีพเช่นคนปกติ ขณะที่ในส่วนของผู้ที่ไม่มีอาชีพ ทางจังหวัดได้มีการประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พัฒนาชุมชนจังหวัดที่จะพร้อมเข้ามาดูแลเรื่องของอาชีพ และหากต้องการฝึกอบรม จะมีวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยสารพัดช่าง และศูนย์พัฒนาฝึกอาชีพแรงงานจังหวัดเข้ามาช่วยฝึกอบรมให้ตามความต้องการอีกด้วย บริษัทบูรพาพิทักษ์จำกัด บริการรักษาความปลอดภัย รับงานติดตามอารักขา โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรม ทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรม ทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย จากผู้เชี่ยวชาญที่ชำนาญงาน และเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร รับสอนยิงปืนระบบ BRPK บริษัทบุรพาพิทักษ์จำกัด ตั้งอยู่ที่ 1032/199 ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022725525-6 และ 084-944-9933 หรือที่ www.buraphaphithak.com บริหารงานโดยลังบัวลอย
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night